สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กับช่อง anomly หนึ่งเจ็ด และเราจะมาทำคลิปที่มีชื่อว่า doors และก็ผมห้ามย่องครับผมโอเค คลิปนี้อัดวันอาทิตย์ น่าจะได้ดูเลยวันจันทร์นะเพราะว่าวันจันทร์ผมหยุดไม่ได้ไปโรงเรียนนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไป doors เล่นกันเลยนะครับก็คือ doors ห้ามย่องนะครับซึ่งมันจะมี doors ห้ามย่องจะมีอุปสรรคอย่างหนึ่งก็คือรัชเวลาแอบตู้เนี่ยก็ต้องรีบไปแล้วก็ซีกนะครับ ต้องวิ่งหนีให้ทันอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะ ไม่ใช่ต่อสิเดี๋ยวมาเล่นกันเลยแล้วกันครับผม ตอนแรกผมมีโอ้โหจะขาดทุนไม่ได้ตังค์ผมเนี่ย สองรอบพอแล้วกันนะ โอ้เจอนะเจอเอ่อทองกอเอ้ย ขอโทษขอโทษขอโทษอ่ะเจอกอทองกอโตก้อนโตแล้วทุกคน เมื่อกี้เผยย่องนะ โอ้ตรงนี้ชิวเลยตรงนี้ชิวเลย เออจะว่าไปมีใครรู้ไหมครับว่าเลขเลขซ้ายบนมันคืออะไรอ่ะ เออใครรู้ช่วยบอกเลยนะ โอเค โหเปิดมาก็รวยครับเปิดมากอดห้องสองก็เป็นเศรษฐีแล้วทุกคน จังสุดอะผมอะ เศรษฐีดูไบอะ แต่ว่าเสียงเกมมันจะดังเอ้ยมันจะดังน้อยกว่าที่ผมคิดนะ ไม่เปิดดังเลยนะทุกคน ดูเปิดเปิดน้อยด้วยซ้ำอะ คือแบบได้ยินรัดไม่ได้เลยอะ คือต้องเงี่ยหูฟังเอาทุกคน เออต้องเงี่ยหูฟังเอา แล้วก็ดูไฟกระพริบด้วยนะ โอเคก็ ไปต่อกันเลยนะ โอ้ยทุกคน เอออายอายเอออายที่แปลว่าตาทุกคนแต่แต่แต่ผมว่ามันอายมันอายแล้วมันจะโผล่มาทำไมครับ ใช่ไหม มันอายว่าจะโผล่มาทำไมก็ไม่รู้นะเอาจริงอะ อ๋อนี่เราสามารถดูได้ครับซ้ายล่างเราสามารถดูได้ว่าเราย่องหรือไม่ย่องอยู่นะ เป็นอะไรที่โคตรคุณภาพครับทุกคน อืมผมจะได้รู้ตัวนี่ก่อนห้องอะไรครับเนี่ย ก่อนห้องอะไรก็ไม่รู้ผมเป็นเศรษฐีแล้วอะก่อนห้องสิบ เศรษฐีดูไบ <laughs> ดูใบไม้อะครับ ไม่ใช่ดูไบที่เป็นเมืองครับแต่เป็นดูไบที่เป็นดูใบไม้ครับ อืมเพื่ออะไรวะเนี่ย โอเคเดี๋ยวไปต่อกันเลยแล้วกัน เจอทองครับ ไม่เอาทองครับเอาเอาอยากกินทองทองยอด <laughs> ไอหิว กินมาม่ามาม่าไม่อิ่ม บอกแล้วเล่นเกมนี้ขาดทุน ขาดทุนจริงด้วย เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยขาดทุนเนี่ยขาดทุน มันขาดทุนตอนแรกยังไง ตอนนี้เท่านี้ มันขาดทุน มันขาดทุนไหม เล่นอีกรอบเล่นอีกรอบใจเย็นใจเย็นใจเย็น ไปห้องต่อไปห้องต่อไป แล้วต้องเป็นคนชิวๆครับไม่อยากเครียดครับ ชิวชิวชิวแบบชิวกายอะครับ เขียนไม่ซีเรียส ผมรู้แล้วผมว่านะ เราปรับเสียงเกมให้ได้ยินรัดเว้ย แล้วตัวผมที่อัดคลิปเนี่ยต้องพูดดังเว้ย พูดดังกลัวกล้องไปทั่วห้องทั่วบ้านแม่งเลย โอ้แม่ง ไม่ได้ยินจริงๆอะเมื่อกี้ โอ้โห แม่ง เฮ้ย อ๋อผมลืมบอกไปนะ เวลาเราเข้าตู้เนี่ย อ่า เวลาเราเข้าตู้นะครับ เราเราเข้าเนี่ยแล้วเราออกใช่ไหมมันจะเป็นการยืด ผมจะไม่นับนะครับ เพราะว่ามันเป็นการกระทำที่เกิดขึ้นจากเกม ไม่งั้นไม่ผ่านนะ ไม่แอบตู้ไม่ไม่ผ่านนะครับ เพราะที่มันรัดเป็นยากขึ้นนะในการแอบตู้เนี่ย เออ มันมาทีบากแอบในห้องมันก็ไม่รอดนะแบบเมื่อกี้ รอบแรกก็ตาย รอบแรกก็ตายไปรัดรอบสองก็ตายไปเอ็มบูท แล้วเจอเอ็มบูทประตูเลยต้นๆวะ เอารัดมาก็ได้ เอาเอ็มบูทมาเลยเหรอ โอ้โห เล่นโหดไปแล้ว เดี๋ยวดูไฟเอา พอได้ยินเกมอยู่ เดี๋ยวเราไปเป็นโจรห้าร้อยกันดีกว่านะทุกคน เฮ้อเป็น เป็นคนดีไม่ได้เราเป็นโจรห้าร้อยครับทุกคน ถ้าเจอเสียงฝนนี่ผมปิดเลยนะ เสียงฝนเกมนี้ไม่ดังเกินไปครับ เออ ยอมรับตรงๆดีกว่า คือเมื่อกี้ผมอัดมาแล้วเว้ย แล้วมันเกิดข้อผิดพลาด เสียงพัดลมก็มีเสียงเกมก็ดังเกินไปครับ แล้วแถมก็บางช่วงก็ คือแบบ คือเสียงผมไม่ดังด้วยครับ เสียง เสียงนะผมเป็นอะไรไม่รู้ ตอนนี้ผมมีพลังงานที่ค่อนข้างจะเยอะนะครับ ก็เสียงก็จะดังอยู่นิดนึงนะ เดี๋ยวเราไปต่อกันแล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราใช้ไฟแช็กแหละห้องนั้นอะได้ใช้ละ เดี๋ยวเราต้องระวังสกีดด้วยนะ ฟังเสียงให้ผมดีๆด้วยนะ เฮ้ย อะไร อะไร อะไรดำๆ ข้างๆผมวะ เฮ้ยช่างเถอะ รู้ว่ามันไม่ใช่สกีดก็พอละ โอ้ยยังจะมืดอีกเหรอ โอ้ย ไปแล้วกัน ไปแล้วกัน เพิ่งเจอรัดเมื่อกี้ไม่ใช่แน่นอนไม่ใช่แน่นอนเพิ่งเจอรัดเมื่อกี้ โหเงินเยอะเหมือนกันเลยเนี่ยโอ้โหรวยเหมือนกันนะครับเนี่ย โอเคโอเคอันนี้ซีมันไม่ขึ้นตานะครับมันอัปเดตใหม่นะเออผมเคยเล่นมาแล้วล่ะ แต่หน้าปกหน้าปกคลิปนี้มันไม่ค่อยทันสมัยและตามเท่าไหร่นะ เออ โห นี่เอาเล่นทุกห้องเลยเหรอพี่ พี่ก็เล่นโหดเกินพี่ดุ๊บ อันนี้น่าจะซีกนะครับ สิ่งที่สำคัญคือยาวิตามินเตรียมไว้ เปิดเตรียมข้าง เลือดก็ไม่พออีกเออไม่ใช่เลือดไม่พอเลือดก็ไม่เต็ม มาจริงจังหน่อยจริงจังหน่อยเหงื่ออย่าตกเหงื่ออย่าตก เราต้องได้เกินหนึ่งร้อยนะเพราะเราซื้อวิตามินมาหนึ่งร้อยครับ เออเออไปไปไป ไป let's go let's go let's go เฮ้ยเฮ้ยกินดิเฮ้ยกินกิน กินดิเฮ้ยกิน โอ้โห กว่าจะกินให้ทุกคนผมว่ามันติดตูดผมแล้วมั้งเนี่ยอย่า frame rate ตกอย่า frame rate ตก อย่า frame rate ตกสิโอ้โห my god โอ้ทำไมผมรอด โอ้ โอ้ ใจหายใจคว่ำใจหายใจคว่ำ เออ นี่ผมรอดได้ไงครับ ไป Figure ต่อเลยเหรอ Figure ต้องย่องอยู่แล้ว ชิบหายไฟกระพริบ รู้สึกไม่ปลอดภัย ไออันนี้แหละของจริงแล้วอันนี้ของจริงอันนี้ของจริง เตรียมพร้อมก็ไม่โผล่ชีวิตนะ กว่าจะหาเจอชีวิตนี้ เออเดี๋ยวตามไปตอนหาเจอได้แล้วกัน โอ เคเราก็ใกล้ถึงฟิกเกอร์แล้วนะ ตอนนี้ผมรวยมากทุกคน เลือดจะเต็มละเออเลือดเต็มแล้วโอเค ถึงนี่สักที มา อี พี เดียวเล่นถึงนี่เลยดีวะ โอเคครับ อี พี เราเล่นถึงร้อยเลยได้เปล่า อี พี เราเล่นถึงร้อยเลยได้เปล่า หนานี้มันต้องย่องอยู่แล้วเพราะฉะนั้นผมไม่กลัวอะไรทั้งนั้นแหละ มีคนกระโหลกด้วยมีคนกระโหลกด้วย คนกระโหลกด้วย คนกระโหลกเหมือนเท่ โอเคโอเค กฎคือห้ามยืนแล้วเดินนะไม่ใช่ห้าม ห้ามห้ามเอ่อไม่ใช่ว่าห้ามห้ามลุกนะ ลุกลุกได้ครับลุกนั่งได้อะชืออะชือ ไม่ได้กวนตีนมันใช่ไหมบอกทีเฮ้ย โอ้เปิดลิ้นชักไม่ได้นะกลัว เปิดแล้วนี่หว่า ไม่เปิดดีกว่า เพราะว่าเราเดินหนีมันไม่ได้นะ รู้สึกว่าห้องสมุดมันใหญ่ขึ้นเลยนะ ไม่รู้ว่าดีหรือไม่ดีกันเนี่ย ดีหรือไม่ไม่ไม่ดีอันนี้ผมก็ไม่รู้นะว่าห้องสมุดใหญ่ขึ้นนะครับ ที่แน่คือมันใหญ่จนทำให้ผมหาไม่เจอสักเล่ม สมุดหน้าตาเป็นไงอ่ะ อ๋อ สมุดหน้าตาเป็นรูปเหมือนพระจันทร์ เออดูง่ายเหมือนกันนะ อุ้ยได้ยินเสียงอันแถวนี้ น่าจะตรงนี้ครับ อุ้ยมันมีอันนึงแถวนี้จริงๆนะ ไหนวะ ตรงนี้มีป่ะไม่มี มันมีอันนึงแถวนี้อ่ะ เสี่ยงช่วยชีวิตไว้ เดี๋ยวเราไปเอากระดาษกันดีมั้ยไปเอากระดาษก่อนไหมเออไปเอากระดาษก่อนไปเอากระดาษก่อน โอเคไปเอากระดาษก่อนอย่ารีบครับเราเราเป็นชิลกายเราเป็นชิลกายเราใจเย็น เราอยากชิลกาย ตาย โอเค ผม ผมกด ผมกดอัดตอนตายไม่ทัน เออ กดอัดตอนไม่ทันแต่ตายนะ เออ เอาว่านะครับขออนุญาตลาไปก่อนแล้วกัน อย่าลืมกดไลค์กดซับด้วย ถ้าอยากให้มี อี พี สอง เจ็ดไลค์ เจ็ดไลค์จะมาเดือนหน้า แปดไลค์จะมาสัปดาห์หน้า เก้าไลค์จะมาพรุ่งนี้ สมมติว่าพวกคุณเนี่ยกดไลค์จนถึงวันที่ เออ วันที่เท่าไหร่ที่มัน อ้าววันที่ยี่สิบห้าอ่ะสมมติว่าคุณมีเก้าไลค์วันที่ยี่สิบห้าผมจะลงวันที่ยี่สิบหก แต่ถ้าคุณกดไลค์เสร็จวันที่ยี่สิบห้า แปดไลค์ ผมจะลงวันที่ ลงอาทิตย์หน้า เออ อาทิตย์หน้า เอาวันไหนไม่รู้แต่อาทิตย์หน้า เอาวันที่หนึ่งใช่วันที่หนึ่ง แล้วก็ถ้า อ่า เจ็ดไลค์นะครับ จะลงเดือนหน้าก็คือ ยี่สิบห้า มกราคม ก็อย่าลืมครับ กดเยอะๆนะ ไม่งั้นไม่ได้ดู อี พี สองนะ